สวัสดีครับผมธีรพัฒน์ วัฒนยุภาพนะครับหรือว่าเรียกกันว่า Aun Feeble Heart นะครับก่อนหน้านี้ก็ ทำงานเป็นเบื้องหลังนะครับให้กับ ศิลปินหลายๆคนนะครับเป็นแบบเป็นเด็กวงเป็น backstage อะไรเงี้ยด้วยความที่ผมเป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีหรือว่าร้องเพลงอยู่แล้วมันมีช่วงหนึ่งตอนนั้นไม่ค่อยมีงานก็เลยแบบ ว่างๆอยู่ห้องก็เลยแบบหยิบกีตาร์ขึ้นมาเล่นแต่งเพลงเล่นดูตอนนั้นก็แต่งหลายเพลงมากแต่ใช้วิธีแบบว่าแต่งแล้วก็ลงเฟซตัวเองไปทีนี้มีอยู่เพลงหนึ่งก็คือเพลงอ่ะขอเวลาลืมในวันนี้คือตอนนั้นผมยังไม่ได้ตั้งชื่อเพลงแล้วก็แบบ เล่นแล้วก็เอาลงเฟซตัวเองไป แบบไม่ได้คิดอะไรช่วงแรกๆก็เริ่มมีคนแชร์เราก็ดีใจว่าแบบมีคนที่มีคนชอบเพลงเราผ่านไปสักประมาณน่าจะประมาณ 3-4 เดือนได้เหมือนกระแสมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนมียอดวิว ในเฟซที่ไปแตะประมาณ หลักแสนวิวได้ตอนนั้นเราก็ถือว่าดีใจมากแล้ว 6-7 เดือนจากหลักแสนก็ ยอดวิวในเฟซก็สามารถไปแตะหลักล้านได้งงกับตัวเองมากว่าเฮ้ยเรา มาอย่างนี้ได้ไงก็เลย ตัดสินใจที่จะตั้งใจทำเพลงเต็มตั้งแต่วันนั้น จนมาเป็นเพลงขอเวลาลืมในวันนี้ครับเหมือนมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราแบบ เราจะทำให้เพลงเพลงหนึ่งมันสามารถมาได้ขนาดนี้เราเหมือนเรารู้ตัวตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า ด้วยความที่เราไม่มีค่ายหรือไม่มีแรง support หลายๆอย่างเราไม่ได้หวังแต่ว่า ถามว่าตอนนั้นเราคิดกับตัวเองแค่ว่าทำให้มันรู้สึกว่าพอใจในความรู้สึกเราที่สุด ว่าเราทำมันได้ดีที่สุดแล้วถามกับตัวเองว่าโอเคกับเพลงที่ตัวเองทำก็ตัดสินใจปล่อยตอนนั้นเหมือนแอบคิดกับตัวเองขำๆว่า ขอสักล้านหนึ่งก็ดีใจแล้ว <laughs> มีพ่อแม่ที่บ้านไปบ่นให้ด้วยก่อนที่ผมจะมาตั้งคำว่า Feeble Heart ขึ้นมาเนี่ยหลายๆเพลงที่ตัวเองแต่งเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่คล้ายๆกันก็คือส่วนมากมันจะเป็นเพลงที่ไม่สมหวัง แล้วก็เป็นเพลงของ คนที่อ่อนแอเริ่มดักทางตัวเองถูกว่า เฮ้ยมันเป็นเพลงเหมือนคนที่แบบ พยายาม จะเข้มแข็งแต่ทำไม่ได้แบบพยายามที่ จะลืมใครแต่ลืมไม่ได้ก็เลยเริ่มคิดว่า เฮ้ยคำแทนตัวของเราเนี่ยคือคำว่าอะไรที่อ่อนแออ่อนแอก็เลยได้คำว่า Feeble มา Heart ก็คือหัวใจก็เลย มาเป็น Feeble Heart ซึ่งแปลว่าความอ่อนแอของหัวใจตั้งแต่วันที่เพลงปล่อยไปแล้วก็เริ่มมีกระแสตอบรับที่ดีก็แบบ แรกๆน่าจะเป็นคนใกล้ตัวแล้วก็คนรู้จักหรือว่าแบบรู้จักก็เริ่มแบบ ทักเข้ามาโทรเข้ามาแล้วก็แบบ เพื่อนๆที่เคยร่วมงานก็เริ่มมาแบบแสดงความดีใจด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีบางคนแบบจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าแบบไปเห็นเราในทีวีแล้วใช่เราไหมอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นความรู้สึกดีๆครับที่แบบ หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นทางบ้านหรือว่า ทางเพื่อนไม่คิดว่าเราจะมาได้ไกลขนาดนี้จำได้เหมือนมีครั้งหนึ่งที่อำเภอปัวก่อนที่ผมจะไปเนี่ย เหมือนแบบว่ามีวงรุ่นพี่วงที่รู้จักคือไปเล่นก่อนอยู่แล้ว เราก็ได้แบบเข้าไปดูเขาแบบเห็นภาพที่เขาโพสต์ที่เขาไปอ่ะเราไปเห็นภาพแบบเหมือนคนไม่ค่อยเยอะอะไรเงี้ยครับคือบรรยากาศแบบ อาจจะฝนตกอะไรเงี้ย แล้วก็คนแบบไม่เยอะมากเราก็เลยรู้สึกกังวลตั้งแต่ก่อนจะไปว่า เอ๊ะจะมีคนมาดูเราไหมอะไรเงี้ยตอนไป sound check เราเหมือนกับเราทำใจไว้ก่อนอยู่แล้วว่า <laughs> ด้วยความที่พื้นที่ค่อนข้างจะใหญ่มากอะไรเงี้ยครับเราก็เลยคิด คืนนี้น่าจะไม่มีคนแน่นอนอะไรเงี้ยตกดึกมาพอถึงเวลาเล่นใช่ไหมครับก็ รถตู้ก็พาเข้ามาถึงงานมีช่วงหนึ่งรถจอดผมก็เลยงงว่าทำไมรถไม่ขับ ก็ถามคนขับไปเขาก็บอกว่าเข้างานไม่ได้ เขาบอกว่าคนเยอะมากโผล่หน้าไปดูก็เลยรู้สึกว่าอู้คนเยอะมากซึ่งตอนนั้นเราแบบ ตกใจมากเรารู้สึกว่าเฮ้ยมาขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยแล้วพอทีนี้พอรถก็พยายามที่จะเข้าไปเวทีให้ได้แล้วก็พอเข้าไปปั๊บวินาทีแรกที่เราลงจากรถมาเหมือนแบบ มีน้องๆคนที่เขามาดูที่นั่นเหมือนเขากรี๊ดอะไรเงี้ยครับกรี๊ดแล้วก็แบบดีใจที่ได้เห็นเราซึ่งถ้าจะถามผมรู้สึกว่าผมไม่ใช่คนที่แบบที่จะดังพอหรือว่าทำให้เขามากรี๊ดเราหรือว่า happy กับเราขนาดนั้นซึ่งมันเป็นสิ่งที่ส่งมาให้เราแล้วเรารู้สึกว่ายังมีคนที่ให้กำลังใจทำให้คืนนั้นแบบ แทบจะเป็นคอนเสิร์ตที่แบบประทับใจที่สุดด้วยความที่ว่าผมเป็นคนที่ ชอบแล้วก็ชอบที่จะแต่งเพลงจะเขียนเพลงอยู่แล้ว ก็คงจะทำไปเรื่อยๆมันอาจจะดังหรือจะไม่ดังมัน ผมคิดว่านั่นมันคือหลังจากงานของผมหลังจากที่เราได้แต่งได้เขียนมันแต่ว่าความสุขแล้วผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ตรงที่ได้ทำได้เขียนแล้วก็ได้นั่งฟังเพลงตัวเองตราบใดที่ยังมีคนฟังอยู่อย่างนี้ผมคิดว่าผมก็คงจะทำมันไปเรื่อยๆจนกว่าจะทำมันไม่ไหวครับก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณ ผู้ใหญ่หลายๆคนที่ทำให้ผมมายืนอยู่ในจุดตรงนี้ได้ตั้งแต่ที่ผม เขียนเพลงทำเพลงทำ demo กว่าจะถ่าย MV กว่าจะเสร็จมาปล่อยเนี่ยคือเป็นเพราะว่าผมมีรุ่นพี่มีผู้ใหญ่ ที่ดีๆในวงการที่ผมเคารพมาตลอดก็ ผมก็จะปรึกษาแล้วก็ คำปรึกษาเหล่านั้นแหละ มันทำให้ผมมาถึงจุดนี้ได้ไม่ว่าผมจะทำอะไรที่มันดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ก็ขอบคุณทุกคำ ตักเตือนแล้วก็ความหวังดีที่มีให้น้องคนนี้ครับและที่ขาดไม่ได้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกๆยอดวิวนะครับที่ช่วยกันเข้าไปฟังนะครับช่วยกันกดแชร์ใน YouTube นะครับ หลายๆคนที่ไปดูคอนเสิร์ตมาให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณจริงๆที่พาเพลงขอเวลาลืมมาตรงนี้ได้นะครับแล้วก็พาผมมายืนในจุดนี้ได้ทุกๆกำลังใจดีๆนะครับที่มีให้กันมาตลอดผมจะเก็บเป็นกำลังใจแล้วก็ตั้งใจ ทำเพลงดีๆทำผลงานดีๆออกมาอย่างนี้ให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับ เร็วๆนี้ก็จะครบรอบนะครับ1ปีนะครับขอเวลาลืมนะครับมีเพลงใหม่ พร้อมที่จะปล่อยมาให้หลายๆคนที่รออยู่นะครับอาจจะห่างหายไปนิดนึงนะครับแต่อันนี้ก็กลับมาแล้วยังคงเอาใจคนเศร้าคนช้ำรักได้เจอกันเหมือนเดิมนะครับ รับประกันนะครับอาจจะเศร้ากว่าเดิมหรือว่าเศร้ากว่าขอเวลาลืมนะครับยังไงก็หวังว่าจะได้รับการตอบรับนะครับจาก หลายๆคนที่เคยติดตามนะครับแล้วก็หวังว่า จะให้การสนับสนุนกันอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่พาผมมาวันนี้ได้ยังไงเจอกันกับซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้ครับขอบคุณครับ
จะร้อนลืมตาตื่นมาก็มีแต่เธอ
แค่ ขอเวลาสักพักให้ลืมความรักมันไม่ง่าย ก็คนทั้งคน ใจทั้งใจ